ครึ่งหลังสิงหาคมนะคะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวอีกแล้วนะคะในรอบนี้ก็เป็นดาวรายเดือนนะโดยจะมีดาวราชาโชคเพิ่มขึ้น2ดวงนะคะทำให้ชีวิตของชาวพิจิกมีตัวช่วยอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดช่วง15พฤศจิกายนถึง14ธันวาคมก็รับฟังเป็นแนวทางได้หากสนใจเรื่องการตีความดวงดาวนะคะตามหลักโหราศาสตร์ไทยฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะรับครึ่งหลังสิงหาคมนะคะมีการคลี่คลายของดวงดาวนะจากเดิมที่มุมสัมพันธ์ของดวงดาวนะคะเป็นดาวบาปประเคราะห์ส่วนใหญ่ทำให้เกิดความตึงเครียดความเชื่องช้าอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะในช่วงครึ่งหลังถือว่าดวงดาวขยับนะก็ก่อเกิดมุมของดวงดาวในรูปแบบใหม่นะคะโดยในช่วงแรกนะคะ17สิงหาคมเป็นต้นไปดาวอาทิตย์ก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนการงานของชาวพิจิกนะคะด้วยมาตรฐานเกษตราธิบดีนะคะจากเดิมดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรนะเป็นความเหน็ดเหนื่อยโลดโผนไม่ธรรมดานะคะหยิบจับทำอะไรเหนื่อยกว่าเดิมนะคะหลัง17สิงหาคมไปดาวอาทิตย์มีความมั่นคงเสถียรมากขึ้นส่งผลในข้อที่1นะคะชาวพิจิกก็จะมีเรื่องงานการช่วงนี้มีเหตุให้มีภารกิจสม่ำเสมอได้นะคะใครที่ทำงานนะคะถือว่าจะมีการได้รับมอบหมายเชิงการงานในแบบเป็นจังหวะจะโคนนะคะเป็นช่วงที่หยิบจับทำสิ่งใดอยู่เป็นหลักเดือนนะเนื่องจากดาวอาทิตย์นะคะโคจรย้าย17สิงหาคมไป1เดือนด้วยกำลังที่มันมั่นคงเสถียรกว่าเดิมนะคะดังนั้นชาวพิจิกมีแนวโน้มได้หยิบจับงานบางอย่างนะคะหรือว่ามีภารกิจผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือช่วงนี้เรื่องงานการของชาวพิจิกมีความสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ ชาวพิจิกนะคะอาจเกี่ยวข้องเชิงหน่วยงานองค์กรได้บางทีเป็นเรื่องการติดต่อนะคะเรื่องของสิ่งที่น่าเชื่อถือหรือมีเหตุไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นคนน่าเชื่อถือกว่าปกตินะเนื่องด้วยติดต่อภารกิจการงานนะคะใกล้ชิดเรื่องของคนมียศศักดิ์ตำแหน่งนะหรือชาวพิจิกเองนะคะก่อเกิดการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีสภาวะทางการงานที่ดูดีมีระดับมากขึ้นนะเรียกว่าเป็นวาสนาชะตาชีวิตที่เกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันภารกิจหน้าที่ของชาวพิจิกนะคะนอกจากนี้นะคะก็เป็นความหมายชีวิตเกี่ยวข้องกับงานนะมีภารกิจให้ทำอยู่ตลอด1เดือนนะคะบางทีก็เป็นงานส่วนตัวนะคะหรือเป็นงานที่ได้เงินหรือเป็นงานที่เป็นเรื่องครอบครัวก็ได้นะเรียกว่าชาวพิจิกช่วงนี้ก็จะมีภารกิจไม่ค่อยว่างได้นะคะสำหรับในข้อที่2นะคะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์โคจรย้าย22สิงหานะคะด้วยความเป็นราชาโชคเข้าสู่ภพเรือนสุภะถือว่าเป็นโชคดีนะเนื่องจากคำว่าราชาโชคก็คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะดาวศุกร์ของชาวพิจิกเป็นทั้งเรื่องคู่สัญญานะคะเรื่องผู้อุปถัมภ์เรื่องคู่ครองจึงเป็นได้ที่ช่วงนี้ก็มีรับผลเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดแล้วก็ยังเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยดังนั้นเป็นได้ทั้งคนสนับสนุนนะคะหยิบจับทำอะไรช่วงนี้ ได้รับความร่วมมือความเกื้อหนุนแบบคาดไม่ถึงนะคะโชคดีจากเรื่องเสน่ห์นิยมได้เนื่องจากดาวศุกร์ไปอยู่ในภพสุภะนะคะการติดต่อใดๆที่เกี่ยวข้องกับคนศักดิ์สูงกว่านะคะมีโอกาสดีๆจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือแม้แต่เรื่องราวความก้าวหน้าของชาวพิจิกในเชิงเสน่ห์นิยมดึงดูดการคบหานะคะมีเมตตามหานิยมเกิดขึ้นนะหรือใครเห็นใครก็เมตตาเรียกว่าส่งผลดีกับชาวพิจิกนะคะมีโชคทางไกลเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนวินาศนะมีเหตุเงินทางไกลนะคะหรือว่าคนไกลช่วยเหลือก็ได้หรือช่วงนี้ก่อเกิดความลับบางอย่างนะคะที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการคบหาผู้สนับสนุนนะคะหรือเกิดโชคลาภแบบที่รู้ส่วนตัวนะคนอื่นไม่รู้นะคะชาวพิจิกก็มีแนวโน้มได้ราชาโชคจากดาวศุกร์ในช่วงนี้นะคะ เป็นลาภผลนะคะเกี่ยวข้องกับความหมายดาวศุกร์นะก็คือคนเรียกใช้เรียกหาเนื่องด้วยชอบอัธยาศัยไมตรีนะคะมีคนนึกถึงเอาข้าวของมาฝากนะหรือได้ข้าวของฝากแบบที่ชอบนะคะหรือว่าอะไรที่เป็นเชิงอาหารการกินช่วงนี้ก็เป็นได้ที่มีคนห่วงใยนะส่งข้าวของที่เราชอบมาให้นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวพุธโคจรย้ายท้ายเดือนนะคะ25 สิงหาคม ด้วยมาตรฐานราชาโชคและมหาจักรเข้าสู่ภพเรือนการงานเพิ่มอีกนะคะดังนั้นในเรือนการงานจึงมีทั้งดาวอาทิตย์และดาวพุธนะคะที่มีกำลังถือว่าดีทางดวงดาวนะทำให้เรื่องราววาทศิลป์การติดต่อโดดเด่นขึ้นมานะคะช่วงนี้ดาวพุธเป็นทั้งเรื่องลาภผลด้วยนะมีราชาโชคเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวที่รอคอยนะคะการติดต่อเชิงเอกสารอะไรที่ยากๆเหนื่อยๆใช้โชคใช้ดวงช่วงนี้มีจังหวะที่ชาวพิจิกมีแนวโน้มประสบความสำเร็จเนื่องด้วยดาวพุธนะคะเป็นทั้งราชาโชคแล้วก็เป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะเรียกว่าโชคดีหลายต่อได้นะคะการเปลี่ยนแปลงช่วงนี้นะคะก็อาจเกิดขึ้นในเชิงเรื่องงานนะเช่นเปลี่ยนไปดีขึ้นนะคะหรือว่าใครที่ทำงานอยู่ก็สามารถปิดจบผ่านพ้นได้แบบสมบูรณ์นะคะหรือว่าเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปแบบเชิงการงานรอบตัวกลับกลายเป็นผลดีกับชาวพิจิกนะเรียกว่าการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงต่างๆในช่วงนี้ของชาวพิจิกนะคะในเชิงชีวิตต่างๆถือว่ามันจะมีโชคเกิดขึ้นนะก็คือไปต่อได้นะคะหรือว่ามีเหตุให้การปรับตัวช่วงนี้เป็นไปได้อย่างดีนะคะ ดาวพุธเป็นความหมายเรื่องวาทศิลป์นะคะดังนั้นพูดอ่านเขียนทุกรูปแบบนะถือว่ามีโชคนะไม่ว่าจะพูดนิดเดียวเกิดประสิทธิภาพสูงนะคะเกิดผลดีจากเรื่องการเจรจาต่อรองนะหรือการได้เงินติดต่อเชิงเอกสารนะคะโดยเฉพาะเรื่องมรดกเรื่องสินทรัพย์ค่าชดเชยเงินแปลกๆนะคะที่ชาวพิจิกนะคะมีแนวโน้มได้รับในช่วงนี้พอดีนะเนื่องจากมีดาวราชาโชคเกิดขึ้นถึง2ดวงในช่วงนี้นะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะจากเดิมนะที่เป็นคู่ศัตรูกับดาวประจำตัวนะคะก็โคจรหลบไปในช่วง23สิงหาคมนะคะถือว่าช่วงท้ายๆเดือนก็จะเป็นจุดเปลี่ยนในเชิงคลี่คลายนะคะหลายสิ่งที่ยืดเยื้อยึกยักไม่ชัดเจนนะคะก็จะมีแนวโน้มชัดเจนมากขึ้นนะคะโดยดาวเสาร์เป็นดาวเรื่องสังคมคนรอบตัวนะคะจะโคจรถอยหลังไปอยู่ร่วมกับราหูนะถือว่ามีแนวโน้มก่อเกิดการเปลี่ยนรูปแบบเชิงสังคมนะคะเช่นจากเดิม อยู่เดี่ยวๆก็มีแนวโน้มกลับเข้าสังคมได้นะหรือช่วงนี้ก็มีเหตุให้ไปพบปะพบเจอแวดวงเก่าๆเดิมๆสิ่งที่คุ้นเคยในอดีตได้เช่นกันนะคะสำหรับดาวเสาร์เมื่อย้ายก็ส่งผลดีกับชาวพิจิกนะเนื่องจากหากอยู่อย่างเดิมนะคะก็เป็นคู่ศัตรูทำให้ก่อเกิดอุปสรรคนะคะความไม่ราบรื่นหรือเกิดการหยุดชะงักขึ้นบางท่านก็มีเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวเชิงสุขภาพด้วยนะเมื่อดาวเสาร์โคจรหลบไปนะคะชีวิตของชาวพิจิกก็ดูเหมือนจะราบรื่นดีขึ้นได้นะในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมนี้นะคะสำหรับในสิ่งที่ต้องระวังนะเนื่องจากเมื่อดาวเขาขยับย้ายนะคะมันก็จะเกิดคู่ศัตรูคู่ใหม่โดยสิ่งที่ชาวพิจิกช่วงนี้นะคะก็คือรายจ่ายนะมักเกี่ยวข้องกับภาระครัวเรือนมากนะคะบางครั้งก็หมายถึงเรื่องของการใช้เงินเกี่ยวกับสินทรัพย์นะบ้านช่องรถราต่างๆได้หรือบางทีก็หมายถึงรายจ่ายครัวเรือนนะคะช่วงนี้นะคะขับรถขับราระมัดระวังบางทีก็จะมีอุบัติเหตุทำให้ข้าวของที่รักที่ชอบมีรอยขีดข่วนได้นะคะการติดต่อสื่อสารช่วงนี้โดดเด่นนะคะแต่อย่างไรก็ตามในเชิงการเข้าสังคมนะคะก็อาจพบเจอคนหลายรูปแบบบางทีก็เป็นเรื่องคำพูดนะคะที่ไม่ค่อยเข้าหูคำพูดบั่นทอนกำลังใจนะคะหรือว่าคำติฉินนินทาที่ไม่ค่อยดีนะก็เรียกว่ามันมีได้จากคนรอบตัวเชิงการงานเชิงสังคมนะคะชาวพิจิกก็ต้องหนักแน่นนะหรือไม่ต้องใส่ใจคำพูดเหล่านั้นเพราะว่า ช่วงนี้ดาวพุธเป็นราชาโชคนะคะก็ส่งผลดีกับเรื่องการติดต่อสื่อสารอย่างไรก็ตามอุปสรรคก็จะมีได้ด้วยดาวพิจิกนะคะนอกจากดาวที่ส่งผลนะคะในเชิงการได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยช่วงนี้นะคะก็ยังมีดาวพฤหัสที่เป็นพินทุบาทด้วยเรียกว่าจะได้เงินได้ลาภนะคะหรือโชคดีก็มักจะได้ไม่ค่อยเต็มร้อยนะบางทีสิ่งที่เราหวังตั้งใจนะคะมักจะมีเหตุให้มันลดทอนลงไปนะคะบางทีก็เป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้เป็นเรื่องค่าเงินเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆการถูกหักเปอร์เซ็นต์กำไรนะคะทำอะไรช่วงนี้มักถูกต่อรองนะเนื่องด้วยดาวการเงินนะคะยังคงมาตรฐานเดิมนะยังคงเป็นพินทุบาทไปจนถึงตุลาคมนะคะหรืออีกความหมายหนึ่งนะคะก็คือมีเงินแล้วมันถือไม่ค่อยได้นานมันก็จะมีเหตุให้เกิดไอเดียนะคะมีภาระต้องใช้หรือว่าเรื่องเงินเงินทองทองมันจะมีเหตุให้มีคนมาช่วยใช้นะคะบางทีก็เป็นเรื่องภาระดูแลบางทีเป็นเรื่องภาระอุปการะส่งเสียไม่ว่าเป็นคนเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะเรียกว่ามีคนคอยพึ่งพาชาวพิจิกอยู่นะทำให้เรื่องเงินเงินทองทองก็จะมีสภาวะรั่วไหลง่ายนะคะสำหรับดาวราชาโชคนะคะโคจรมาให้คุณประโยชน์กับชาวพิจิกถึง2ดวงนะคะถือว่าโชคลาภแบบไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะก็ก่อเกิดขึ้นเป็นตัวช่วยกับชาวพิจิกนะคะจะมีโชคมากน้อยอย่างไรนะคะมันก็แตกต่างกันไปตามพื้นดวงพื้นชะตาบุญภาวาสนาส่งของชาวพิจิกแต่ละท่านด้วยนะคะก็ขออวยพรให้ชีวิตดีขึ้นในทุกๆด้านนะคะอะไรที่ล่าช้ารอคอยติดขัดนะคะก็ขอให้คลี่คลายสมดังตั้งใจในเร็ววันนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวของชาวพิจิกในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ